สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงอีกแล้วนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เราจะมาพบกับรถรุ่น FTR สองร้อยสี่สิบ แรงม้า เป็นรถหกล้อครับ ช่วงยาว วันนี้มีปัญหาลูกค้าผ้าเบรกหมด เนื่องด้วยลูกค้าเนี่ยวิ่งเส้นทางอยุธยาไปเชียงใหม่ ซึ่งมีการขึ้นเขาลงเขาบ่อย ก็มีการใช้เบรกบ่อย ก็เป็นธรรมดาครับที่ผ้าเบรกจะหมดนะฮะ เดี๋ยวเฮียฮงมาแนะนำให้ดูนะครับ อันนี้คือผ้าเบรก กล้ามเบรก ที่อยู่ที่ล้อ ตอนนี้ผ้าเบรกหมดแล้ว เดี๋ยวเฮียฮงจะแนะนำวิธีการถอดผ้าเบรกออกนะครับ ช่างเชิญครับช่างอ่าช่างมาแล้วครับ วันนี้ช่างเอกนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเฮียฮงจะแนะนำเครื่องมือพิเศษก่อน ถ้าเป็นด้านนอกทั่วๆไปก็จะใช้เป็นไขควง แล้วก็ค้อนตีนะครับ แต่ของเฮียฮงจะมีเครื่องมือพิเศษ คือสกัดลม ลดระยะเวลาการทำงาน แป๊บเดียวเสร็จเลยครับ เดี๋ยวลองดูนะครับอ่ะช่างเชิญครับ อ่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับเครื่องมือนิดนึงครับอ่า อ่าตัดเลยโอเค ผ้าเบรกเอาครับผ้าเบรกออกเลย นะครับ อ่าพอเราใช้เครื่องมือพิเศษแล้วเราก็มีการใช้ไขควงดันหมุดออกนะครับช่วยนิดนึง เอามาหนึ่งแผ่นครับ รถบรรทุกเนี่ยจะมีความพิเศษมากกว่ารถทั่วไปคือก้ามเบรกกับผ้าเบรกเขาจะต้องมีจุดยึด โดยการใช้หมุด เพราะรถบรรทุกเนี่ยบรรทุกน้ำหนักเยอะมากอ่ะหลุดออกมาแล้วครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้คือแผ่นผ้าเบรก ที่หมด อย่างนี้เขาเรียกหมดเนี่ยครับมีขอบอยู่ เห็นไหมครับจะถึงขอบแล้วครับถ้าใกล้จะถึงขอบประมาณหนึ่งเซนก็ถือว่าใช้งานไม่ได้แล้ว เนี่ยดูจากตรงนี้เห็นไหมฮะหมดแล้วครับนี่นี่นี่ถึงขอบแล้ว เดี๋ยวเฮียฮงเทียบของใหม่ให้ดูอ่ะช่างขอของใหม่หน่อยครับ อย่างที่บอกครับออของเฮียฮงเนี่ยราคาไม่แพงนะครับผ้าเบรกชุดหนึ่งหนึ่งล้อ สองพันสองร้อย บาทนะครับอันนี้ของเก่านะครับ มีการใช้งานไปแล้วมีการไหม้ สึกหรอค่อนข้างสูงนะครับมีการเปลี่ยนสีของแผ่นแล้วดำ แล้วที่สำคัญคือความหนาเนี่ย บางมากแล้วนี่ครับถึงขอบแล้วไม่ควรนำมาใช้งานอีกไม่ฉะนั้นเกิดการเบรกแตก นะครับหรือเบรกไม่อยู่ อันนี้คือผ้าเบรกใหม่ มีความหนาค่อนข้างเยอะพอสมควร สีผ้าเบรกพร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีการไหม้เกิดขึ้น เฮียฮงเทียบให้ดูนะฮะ นี่ครับ ฉะนั้นเมื่อลูกค้าทุกท่านถอดล้อตรวจสอบแล้วผ้าเบรกมีการเปลี่ยนสีในทางที่ไหม้แล้วก็บาง ถึงจุดตรงนี้นะครับ จุด stop ตรงนี้ ควรจะเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับ หรือถ้าไม่สะดวก ให้ติดต่อมาที่เฮียฮงได้เลย เปลี่ยนที่เฮียฮงได้เลยนะครับ ชุดหนึ่งล้อละ สองพันสองร้อยหกสิบ บาท ไม่รวมค่าแรงนะครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย เดี๋ยวเฮียฮงดูแลให้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะช่างเชิญ ขอหมดเลยสี่อันช่าง เอามาทั้งกล่องเลยครับ อ่า อ่า นี่ครับ โอเค หนึ่งกล่อง นะครับ จะประกอบไปด้วยผ้าเบรก สี่ชิ้น และที่เฮียฮงบอกว่าข้อควรระวังนะครับ คือ อ่ะ ช่าง ต้องเปลี่ยนหมุดผ้าเบรกครับ ถ้าหมุดผ้าเบรกตัวนี้ ท่านไม่เปลี่ยนหมุด จะทำให้ผ้าเบรกไม่ติดกับก้าม จะเกิดอันตรายได้ในการใช้งาน ใช้งานไม่ได้แล้วครับ เราตัดทิ้งเลยครับ อ่า นี่คือหมุดเก่า ไม่แนะนำให้ใช้หมุดเก่านะครับ แนะนำให้ใช้หมุดใหม่ อ่ะ อ่า ช่างแกะมาตัวหนึ่ง เพราะมีบางที่อาจจะเห็นหมุด สกัดออกมาแล้วยังพอใช้งานได้ เอาไปใส่เฮียฮงไม่แนะนำครับ ควรจะเปลี่ยน อ่า เดี๋ยวดูนะครับ นี่ข้อควรระวัง หมุดใหม่จะเป็นสี อ่า สีทอง แล้วก็มีความยาวค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้หมุดเก่า สึกแล้ว ความยาวเหลือน้อยมาก ไม่ควรใช้งานแล้วนะครับ นะฮะ ก็วันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเปลี่ยนผ้าเบรกของรถบรรทุก FTR สองร้อยสี่สิบ แรงนะฮะ จริงๆ หนึ่งคันจะมีทั้งหมด สี่ดุม ก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมด สี่ ชุด วันนี้เราเอามาทดสอบให้ดูแค่หนึ่งล้อเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวช่างประกอบต่อนะนะครับ หากมีข้อสงสัยประการใดหรืออยากจะให้เฮียฮงถ่ายคลิปรุ่นไหนนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยที่ใต้คลิปนะครับ วันนี้ขอฝากคลิปด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องเฮียฮงด้วยนะครับ สวัสดีครับ